มันจบตั้งแต่ผมได้ทางด้านของถุงมือ2ชิ้นแล้วนะผมอันนี้คือมันเป็นภาพติดตาของผมแล้วนะผมอ่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับผมใครที่สนใจเติมแพ็กเกจเกม LINE Rangers ในระบบ iOS ราคาถูกกว่าตัวเกม ผมขอแนะนำเป็นเจ๊น้ำการค้า Top Up Center เลยเพจเติมเกม LINE Rangers และเกมอื่นๆอีกมากมาย บอกได้เลยว่าร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และเปิดมานานกว่า 5 ปีสำหรับใครที่สนใจก็อย่าลืมไปอุดหนุนกันได้ ที่เพจเจ๊น้ำการค้า Top Up Center ลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description และก็ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผม ก็สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะผมดีๆต้อนรับเข้าสู่ช่อง isunfunny นะผมสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาเปิดกาชาเกียร์ละกัน เนื่องจากว่าตู้เพิ่มโอกาสเกียร์ใกล้จะหมดลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมสำหรับเกียร์อาวุธในรอบนี้นะผมซึ่งเป็นเกียร์อาวุธที่ดีที่สุดในรอบนี้เองเอาไว้ติดให้กับสายพลังหรือว่าเรนเจอร์ตัว damage ที่เรามีเกียร์ damage ในช่องกลาง และก็ช่องตกแต่งนะผมอ่ะสำหรับตู้เพิ่มโอกาสเกียร์ชิ้นนี้นะผมเป็นเกียร์ที่ดีที่สุดในรอบนี้ก็จริงแต่ว่า rate การออกมันน่ารังเกียจมากๆผมใครที่ไม่ค่อยมีดวง หรือว่าไม่มั่นใจในดวง ผมแนะนำว่าเก็บกัก ruby ไปรอโคลาโบดีกว่าผมแต่ว่าผมดันเป็นคนที่มั่นใจในดวงมากๆผมก็เลยจะมาตามล่าตู้เกียร์ในรอบนี้นั่นเอง เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยว่า ผมจะเปิดได้หรือเปล่าผมมาจัดกันที่ ID นี้200 ruby ละกัน แล้วก็เดี๋ยวถ้าได้ ruby จากการปิดลีก PVP มาอีก เราค่อยมาเปิดตามล่ากันต่อผมเพราะว่าหลายๆ ID ของผมก็ยังไม่มีเกียร์โดนแน่นอนเลย แล้วก็ยังอยากจะได้เกียร์โดนแน่นอนที่เป็นเกียร์อาวุธมากๆ โอ้โห ชิ้นแรกเราก็ได้เป็นกางเกงยามค่ำเลยผมเกียร์ชิ้นนี้คือบอกได้เลยว่าเอาไปย่อยทิ้งได้เลย โอ้โห ได้เป็นขวานลมในตำนานผมก็ตำนานตามชื่อเลยหน้ามันคล้ายๆอีกามากๆมาโอ้โหบูมแมลงสายฟ้า เดี๋ยวถ้าจำไม่ผิดมันคุ้นๆเหมือนกับแบบที่เปิดกาชารอบก่อนเลยผมที่ผมเปิดได้บูมแมลงสายฟ้า แล้วก็บูมแมลง cover ออกมาให้ผมไม่รู้ว่าจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าโอ้โหรอดไปผมเป็นกำไรไข่มุกดำมา โอ้โหกระเป๋ายามค่ำค่าทองด้วยผมประเด็นคือค่าทองด้วย แต่ว่าไอดีนี้มันแบบ มันสุดแล้วผมก็อยากได้เป็นเกียร์8ดาวมากกว่าโอ้โหได้เป็นแว่นฟีนิกซ์แบบนี้คือทำใจเลยผมรอบนี้เราเปิดได้เกียร์5ดาวทั้งหมด โอ้โห5ดาว5ชิ้น6ชิ้นเลย คือ เอาตรงๆนะผมคือตู้เพิ่มโอกาสเกียร์มันเหมือนเอาเกียร์5ดาวมาแจกให้กับผู้เล่นเลยนะผมสำหรับใครที่พอมีดวงก็สามารถมาวัดกันได้นะผมสำหรับไอดีนี้เปิดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ไปเปิดกันต่อที่ไอดีถัดไป เดี๋ยวมาเปิดกันต่อที่ไอดีนี้ ruby ก็มีเหลือๆเลยนะผม355 ruby เพราะว่าตัวเกมแจกมานั่นเองมาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยว่า200 ruby กับการเปิดกาชาเกียร์ไอดีนี้จะเปิดได้หรือเปล่าผมเพราะว่าตู้เพิ่มโอกาสเกียร์ที่เป็นตู้ของแหวนเพิ่งหมดไปผมตอน4 ทุ่มของวันนี้เอง ตู้เพิ่มโอกาสเกียร์แหวนผมอันนี้ผมก็ลองทดสอบดูแล้วนะผมเพราะว่าเกียร์ชิ้นนั้นก็ดีเหมือนกันแหละแต่ว่ามันเป็นของสายว่องไวนะผมก็เลยแอบคิดว่ามันแอบกักไปนิดนึงแต่ถ้าเป็นเกียร์สายพลังชิ้นนี้นะผมมันสามารถโยกติดให้กับเรนเจอร์ได้แทบจะทุกตัวเลยนะผมก็เลยต้องการเกียร์ชิ้นนี้เป็นพิเศษโอ้โหถุงมือเบิ้ล2เฮ้ยตัวเกมเอาอะไรมาให้ผมขนาดนั้นถุงมือใส่ข้างเดียวก็พอแล้วนะผมไม่ต้องสวมสองข้างก็ได้โอ้โหหลังจากที่ได้ถุงมือมาก็ได้กุญแจมาอีกแล้ว อะไรมันจะขนาดนั้นโอ้โหได้นาฬิกาอีกคือมันเป็นอ c เซสซอรี่ในการแบบแต่งกายเลยนะผมมีทั้งนาฬิกามีทั้งแบบโอ้โหมีทั้งกุญแจมีทั้งถุงมือผมไม่เอาผมต้องการเกียร์ในรอบนี้โอ้โหให้คันธนูมาอีกแล้ว rate การออก6ดาว ID นี้คือดีมากๆผมแต่ว่ามันเป็นเกียร์6ดาวที่ใช้งานแทบจะไม่ได้ด้วยซ้ำโอ้โหได้เป็นต่างหูผีเสื้อ โอ้โหจบเลยในรอบนี้โอ้โหจบมากๆผมคือมันจบตั้งแต่ผมได้ทางด้านของถุงมือ2ชิ้นแล้วผมอันนี้คือมันเป็นภาพติดตาของผมแล้วผมอะโอ้โหมันจะอะไรขนาดนั้นเดี๋ยวก็ไปเปิดกันต่อที่ ID ถัดไปละกันเดี๋ยวก็มาเปิดกันต่อที่ ID เอลซ่านะผมสำหรับ ID เอลซ่าของผมเป็น ID ที่ไม่มีเกียร์อาวุธดีๆกับเขาเลยนะผมส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเกียร์อาวุธที่มาในรอบของเกียร์ปกติมากกว่าแล้วก็เกียร์ปกติส่วนใหญ่ที่ผมเปิดได้ก็จะเป็นเกียร์ แบบคาถาแซนลี่พวกนี้นะผมมันก็เลยแบบไม่ค่อยยกระดับทีมสักเท่าไหร่ก็เลยอยากจะได้เกียร์ชิ้นนี้มานั่นเองก็เป็นไมโครโฟนครบรอบ10ปีนะผมสำหรับไมค์ชิ้นนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะผมสำหรับ ID ของเอลซ่ามา200 ruby จะได้หรือเปล่าถ้าไม่ได้เดี๋ยวเก็บ ruby มาเปิดกันต่อเพราะว่าผมไม่ย่อท้อแน่นอนนะผมคือผมต้องการสัก1ชิ้นใน ID ไหนก็ได้เพราะว่าอยากจะได้มารีวิวนั่นเองแต่ชิ้นแรกของเราก็ได้เป็นแส้ปีศาจมาเลยนะผมชิ้นนี้ก็เป็นชิ้นเกลืออีกแล้วโอ้โหรองเท้าจะมาทำไม ID นี้ดันได้ค่าต่ำด้วยนะผมถ้าได้ค่าแบบ 6.3 ก็ว่าไปอย่างนึงโอ้โหได้ต่างหูมาอีกแล้วมันจะอะไรอันนักกันนักกันหนากับต่างหูผีเสื้อโอ้โหนาฬิกาอันนี้เป็นกุญแจนะผมก็นึกว่านาฬิกามาอีกโอ้โหอะไร ต่างหูอัปเกรด มาโอ้หน้ากากสันติมาอีกแล้วผมไม่ต้องการเกียร์ชิ้นนี้โอ้โหจบเลยคือตั้งแต่ผมเปิดได้แซ่คือผมหลอดหมดเลยนะผมจำเกียร์สลับกันไปมาหมดเลยนะผมแต่ว่าก็ยังมีหลายๆดีที่ผมยังอยากจะเปิดกันต่อนะผมเดี๋ยวไปเปิดกันต่อที่ดีถัดไปแล้วกันเดี๋ยวก็มาต่อกันที่ ID อดัมละกันเนื่องจากว่า ID อดัมของผมก็เปิดไปรอบก่อนหน้านี้แล้วแต่เปิดไม่ได้ผมก็เลยอยากจะมาลองทดสอบอีกครั้งหนึ่งว่าถ้าตู้เพิ่มโอกาสมันใกล้จะหมดแบบนี้มันจะเปิดได้กับเขาบ้างหรือเปล่าผมเห็นหลายคนบอกว่าเกียร์ในรอบนี้มันก็ออกอยู่นะผมแต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นส่วนน้อยหรือเปล่าผมที่ออกเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วที่ผมเห็นคือยันกล่องการันตีก็ยังได้ถุงมือราชินีแซนลี่นะผมโอ้โห คือสุดมากๆผมถ้าได้กล่องการันตีเป็นถุงมือราชินีซัลลี่ผมว่าน่าจะมีร้องกันบ้างแหละผมมาโอ้โหได้แหวนสายฟ้ามาอีกแล้ว2ชิ้นแรกประเดิมด้วยเกียร์5ดาวแบบนี้รู้สึกตังหงิดตังหงิดใจแล้วนะผมโอ้โหได้เป็นไม้คทามาอีกแล้ว5ดาว6ชิ้นคือผมลั่นเลยนะผมอันนี้มาโอ้โหได้เป็นค้อน6ดาวไม่เอาผมต้องการเป็นเกียร์อาวุธโดนแน่นอนโอ้โหไม่ใช่ขวานลมในตำนานมาอีกแล้ว โอ้โหกางเกงยามค่ำจบไหมโอ้โหหมดแล้วนะผมคือเปิดมาคือได้5ดาว5ชิ้นผมบวกกับ6ดาวอีกชิ้นหนึ่งไอดีนี้ก็ตามสภาพเลยนะผมคือเกลือนั่นเองอะ ก็ไม่น่าจะมี ID อื่นอีกแล้วไหมสำหรับการเปิดกาชาเกียร์ผมก็อยากจะเปิดต่อจริงๆเดี๋ยวก็ไปลุ้นกันต่อที่ ID ถัดไปละกันเดี๋ยวก็มาลุ้นกันต่อที่ ID ท่านไอผมสำหรับ ID ท่านไอบอกเลยว่าเกียร์แบบสุดมากๆผมถึงแม้ว่าจะเป็น ID ท่านไอแต่ผมก็ไม่ได้ใช้ท่านไอผมอ่ะก็ถ้าผมปั้นชากะแม็กผมว่าน่าจะเปลี่ยนชื่อจากท่านไอเป็นชากะดีกว่าเพราะว่าผมอวยเรนเจอร์ตัวนี้ผมสำหรับตัวของสากยะมุนีผมอ่ะก็ ID นี้ก็เป็น ID ชากะแล้วกันเอาเป็นว่าเปลี่ยนชื่อแบบกันแบบดื้อๆแบบนี้เลยผมจาก ID ท่านไอเป็น ID ชากะผมอ่ะ เดี๋ยวมาเปิดกันที่เกียร์ละกันเกียร์200 ruby กับตู้เพิ่มโอกาสเกียร์ไมโครโฟนผมสำหรับไมค์ชิ้นนี้เป็นเกียร์ที่ดีมากๆแต่ว่า ID ของผมจะเปิดได้หรือเปล่าก็ค่อยไปลุ้นกันอีกทีละกันมาขอลุ้นหน่อยเถอะ ID นี้อยากได้มากๆผมเอาตรงๆคือเกียร์8ดาวในรอบนี้มันคือดีมากๆแต่ที่ปัญหาหนึ่งอย่างคือมันออกยากผมคือบอกตรงๆเลยว่าเปิดไปประมาณ 7,000 บี้ถ้าการันตีจริงๆก็น่าจะได้มาประมาณชิ้น2ชิ้นผมคือเกียร์แบบที่มันเป็นหีบ15 ครั้งกับ25 ครั้งอันนี้คือไม่ต้องไปหวังเลยผมเห็นหลายคนคือเปิดได้แบบธนูคริสต์มาสศักดิ์สิทธิ์บ้างโล่จันทาบ้างได้แบบถุงมือราชินีซัลลี่บ้างพวกนี้มันออกแบบเยอะมากๆผมคือ rate การออกแทนที่จะแบบปรับให้นิดนึงผมคือออก8ดาวก็ได้เพราะว่าหลายๆคนคือกว่าจะเก็บได้ 5,000 บี้หรือว่ากว่าจะเติมแบบทบไป 5,000 บี้มันแบบ มันเยอะมากๆผมเอาตรงๆคือมันเยอะจริงๆโอ้โหได้เป็นเสื้อคลุมยามค่ำมาอีกแล้วเสื้อตัวนี้มาทีไรผมรู้สึกว่ามันจะเกลือทุกทีเลยโอ้โหได้คันธนูอีกามา ลุ้นกันต่อขอให้ได้เถอะโอ้โหบูมแมลงโคเวอร์อย่างที่ผมได้บอกไปเลยว่าถ้าบูมแมลง5ดาวมายังไงยังไงมันก็ต้องตามมาหลอกหลอนผมสำหรับบูมแมลงนางฟ้าโคเวอร์โอ้โหได้เป็นไม้คทามนต์ดำชิ้นนี้ผมแนะนำมือใหม่ผมอันนี้คือผมแนะนำเลยเนื่องจากว่ามีต้าน skill ที่สูงลิบลิ่วเลยกับค่าพลังเวทที่ให้มาทั้งเปอร์เซ็นต์แล้วก็ให้มาทั้งตัวเลขผมอันนี้คือดีสุดๆแต่ว่าโอ้โหอย่างที่บอกไปว่า ID ของผมมันขนาดนี้แล้วผมต้องการเป็นเกียร์8ดาวกับ7ดาวมากกว่าก็จบเลยผม ID นี้บอกตามตรงเลยว่า เกลือหนักมากๆผมเอาตรงๆคือเกลือจริงๆในรอบนี้ผมเปิดไปไม่ต่ำกว่า 2,000 วี่แล้วนะผมคือยังไม่เห็นวี่แววของเกียร์ใหม่สักชิ้นเลยนะผมอ่ะวี่แววของเกียร์แบบแหวนกับไม้ยิ่งเป็นหมวกยิ่งแล้วไปใหญ่เลยนะผมคือไม่เห็นออกให้ผมสักชิ้นเลยนะผมอ่ะสำหรับ ID นี้นะผมอ่ะที่แรกเป็น ID 100 วันเองคลิปสรุปก็ยังไม่ได้ทำเลยนะผมว่ากะว่าจะทำคลิปสรุป 100 วันสักคลิปนึงแต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะเอาช่วงไหนไปทำนะผมอ่ะสำหรับ ID นี้บอกเลยว่าเกียร์เทพมากๆนะผมนี่คือให้ดูกันแบบกรุบกริบพอนะผมว่าผมมีเกียร์ประมาณไหนผมคือช่องกลาง8ดาวคือเหลือผมติดให้แบบเอคูโบยังได้เลยนะผมเอาตรงๆคือมันเหลือจริงๆนะผมอ่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ละกันส่วนใครที่สนใจเติมแพ็กเกจ Ruby ต่างๆในเกม LINE Rangers ก็สามารถไปเติมกันได้ที่ร้านเจน้ำการค้า Top Up Center ได้เลยนะผมร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดมานานกว่า 5 ปีแล้ว ร้านค้ารับเติมในระบบ iOS ผมสำหรับใครที่สนใจแพ็กเกจใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาในเกม LINE Rangers ก็สามารถทักแชทเข้าไปสอบถาม rate ราคาแล้วก็ไปเติมกันได้ที่ร้านเจน้ำการค้า Top Up Center ได้เลยลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description แล้วก็ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากผมลากันไปก่อนสวัสดีครับ